อ่ะไปดูกันต่อครับเมื่อวานนี้เพจที่ออกมาโพสต์คลิปนี้เพจชื่อจัดเต็มเออจัดไปเต็มระบบนะครับได้โพสต์คลิปคนคนหนึ่งแต่งกายคล้ายกับตำรวจแล้วก็ไปที่สนามแข่งมอเตอร์ไซค์ครับมีการจัดการแข่งขันที่สงขลาปรากฏว่าเขาใช้ชื่อว่าเบิร์ดวันว่างๆตอนนี้ไม่ว่างแล้วล่ะครับเพราะว่าต้องไปรายงานตัวกับตำรวจครับเพราะตำรวจเขาจะดำเนินคดีเลยนะครับ
สวัสดีครับผมเบิร์ดว่างๆนะวันนี้ไม่ว่างพรุ่งนี้ไม่ว่างมะรืนก็ไม่ว่างนะวันนี้มาที่สนามสปีดเวย์หาดใหญ่เอ้ยไม่ใช่สงขลาดิก็ขอบคุณนะครับงาน เอ็น จี โอ นะครับก็อีกรอบหนึ่งรอบนี้ไม่เอารถไง ฉลาดว่าเดี๋ยวจะเข้าไปที่เขาแว้น จะจับคันเร่งทุกคันให้อาจจะไม่อาจจะพูดไม่เยอะนะเดี๋ยวผมจะจับคันเร่งทุกคันไปแว้นทุกคัน รีบไปเลย
นี่ครับทำทำทีแต่งตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะไปจับ เด็กแว้นนะครับคันเร่งทุกคันเลยไปจับคันเร่งคือไม่เนี่ยฮะเขาไปจับแฮนด์มอเตอร์ไซค์ที่ใช้บิดคันเร่งเนี่ยแหละครับไปจับแทบทุกคันเลยนะครับไล่ไปทีละคันสองคันพาไปดูในสนามแข่งรถเนี่ยนะครับก็แนะนำตัวเองพอหอมปากหอมคอแล้วก็ลุยเลยนะครับแล้วก็กล้องก็ตามไปในการถ่ายคลิปนี้นะครับบิดคันเร่ง
แล้วก็บิดใหญ่เลย อืม
รถที่อยู่ในสนามเนี่ยแหละครับตำรวจสภ.คูเต่าในพื้นที่เกิดเหตุนะครับก็ออกมาเปิดเผยว่าคลิปนี้เกิดขึ้นที่สนามแข่งรถสงขลาสปีดเวย์ที่จังหวัดสงขลาในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองครับหลังจากที่ตำรวจเขาเห็นคลิปเจ้าหน้าที่ก็เลยตรวจสอบอย่างละเอียดเลยครับว่าแบบนี้เข้าข่ายอะไรบ้างความผิดอ๋อมีความผิดแต่งตัวคล้ายตำรวจโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ
ครับ
ก็เลยมีการออกหมายเรียก เบิร์ดวันว่างๆเนี่ยแหละครับที่เขาแนะนำตัวเองอย่างนั้นนะฮะหมายเรียกคนคนนี้มารับทราบข้อกล่าวหาให้ติดต่อกับตำรวจทันที เจ้าหน้าที่ยังฝากเตือนไปถึงคนที่อยากจะใส่เครื่องแบบคล้ายกับเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการใดๆก็ตามหรือตำรวจหรือทหารเนี่ย
ผิดหมด อืม
ไม่ใช่ใส่เล่นๆได้นะครับ
ครับ มีความผิดฮะ
ชุดแบบนี้มีความผิดถ้าใครต้องการใส่ต้องทำการแจ้งให้เจ้าหน้าที่รับทราบก่อนและต้องได้รับอนุญาตก่อนที่จะนำไปสวมใส่และนำไปสู่โลกโซเชียลหรือไปเผยแพร่ต่างๆครับ
มีคนสงสัยครับว่านักแสดงเนี่ย ทำไมเขาถึงแต่งได้นะครับคือคือ ต้องต้องขออนุญาต เจ้าของพื้นที่ที่เป็นพนักงานเจ้าของพื้นที่คือผู้กำกับหรือว่าหัวหน้าสถานีในพื้นที่นั้นๆที่เรามีการแสดงนะครับก็คือสามารถที่จะแต่งแต่งกายได้หรือว่าแสดงละครได้นะครับนี่ก็อยากจะฝากเตือนถ้าถ้าเคสนี้เนี่ยถ้าทางเบิร์ดหรือว่าทางผู้จัดติดต่อมา ก็ก็ผมก็สามารถอนุญาตให้แต่งได้แต่ทางนี้ไม่ไม่มีการขอมานะครับก็ต้องดำเนินคดีไปตามกฎหมายนะครับ
เนี่ยครับถ้าติดต่อเข้ามาเนี่ยก็ถ้ารับอนุญาตก็จะไม่ผิดกฎหมายนะครับดังนั้นเบิร์ต วันนี้ไม่ว่างนะครับเขาบอกว่าเมื่อวันที่สิบห้าว่าง
อืม
วันหน้าวันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้ไม่ว่างนี่ต้องไปที่ตำรวจ
เดี๋ยวหลังจากเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คือไม่ว่างแล้ว
ต้องไปสภ.แล้วไปรายงานตัวก่อนนะครับส่วนเจ้าของสนามก็ออกมาชี้แจงนะครับเจ้าของสนามสงขลาสปีดเวย์เนี่ยบอกว่ามีผู้มาจัดงานมาขอเช่าสนามเพื่อจัดกิจกรรมแต่ตัวเองก็ไม่รู้นะครับว่าเอ๊ะมาขอเช่าเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
เมื่อตำรวจโทรมาสอบถามก็เลยเข้าไปตรวจสอบแล้วไปดูคลิปที่เป็นต้นเรื่องเนี่ยแหละครับก็ทำให้อ๋อเพราะคลิปนี้นี่เองแล้วก็ยืนยันนะครับว่าไม่มีการแจ้งมาก่อนว่าจะมีการแต่งชุดคล้ายกับตำรวจเข้ามาในสนามและมาถ่ายคลิปแบบนี้
ครับ
ซึ่งเจ้าของสนามเขาบอกว่าถ้ารู้เนี่ยคงจะห้ามปรามเพราะว่ามันก็ไม่สมควรและแถมยังทำให้สนามเขาเสียชื่อเสียงด้วยนะครับ
อืม